สวัสดีครับ กลับมาพบกับโดมครับ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.เอราวัณสาขาศาลายา วันนี้โดมมากับเจ้า Nissan Kicks e-Power นะครับ เป็นตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะครับ ราคาตัว VL ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวรุ่นปี เอ็ม วาย ยี่สิบสาม แล้วนะครับ แล้วก็เป็นโมเดลใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จากตัวเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ เป็นยังไงแล้ว หลังท้ายคลิปนะครับ จะมีการตกแต่งอะไรมาก่อนส่งมอบ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของตัวแคมเปญกันครับ แคมเปญสำหรับลูกค้านะครับ เดือนนี้นะครับเป็นแคมเปญพิเศษจริงๆนะครับ และเป็นแคมเปญจำนวนจำกัดด้วยสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถนะครับ รับไปเลยครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าดอกเบี้ยนี้เป็นดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้า จำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการออกรถ Nissan Kicks นะครับ ก็สามารถติดต่อโดมได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หก ห้า ห้า สี่ ห้า หรือที่ ไอ ดี ไลน์ ดี โอ เอ็ม อี ดี โอ เอ็ม อี ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ติดขัดเรื่องตรงไหนก็มาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวโดมจะพาไปชมนะครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรมาก่อนส่งมอบบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยครับ